กล่องสองใบมีมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ วางซ้อนกันบนพื้นราบลื่นไร้ความฝืด มีแรง F กระทำต่อกล่อง เอ็ม หนึ่ง ทำให้กล่องทั้งสองเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร่ง A ถ้า F เป็นแรงเสียดทานสูงสุดที่มีได้ระหว่างผิวสัมผัสของกล่องทั้งสอง F มีค่าได้มากสุดเท่าใด มวล เอ็ม สอง จึงจะไปกับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ไม่หนีหล่นลงลงมาจากกันนะครับ สังเกตดูครับว่าถ้าเผื่อเราออกแรง F เนี่ยฮะตัวนี้มากเกินไปนะครับ เจ้าตัว เอ็ม สอง ก็จะหล่นใช่ไหมครับ แสดงว่าเจ้าตัว เอ็ม หนึ่ง นี่มันพยายามที่จะไปด้านขวาใช่ไหมครับ แต่ เอ็ม สอง นั้นพยายามไปด้านซ้าย เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานนะครับ ระหว่างมวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ก็ต้องไปด้านขวานะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าตัว เอ็ม สอง เนี่ยถลายลงไปนะครับ จากมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับ เราต้องจินตนาการออกมาลักษณะนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยดูแล้วมันเหมือนจะยากนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจับประเด็นนะครับว่าเราทำแค่สองอย่างก็คือว่าคิดแยกส่วนกับคิดรวมทั้งระบบแค่นั้นก็พอนะครับ แล้วเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าไม่จำเป็นจะต้องคิดรวมทั้งระบบก่อนนะครับ อย่างข้อนี้เราคิดแยกส่วนจะง่ายกว่านะครับ และก็ไม่ให้จำนะครับ ไม่ได้จำว่าอ๋อข้อนี้ต้องคิดแยกส่วนก่อนนะอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าไปจำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ไหวนะครับ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยมันต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สังเกตเอาดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปจดจำนะนะครับอ่าอย่างข้อนี้ก็ให้สังเกตดูว่าเออนะมันน่าจะทำที่มวล เอ็ม สอง ก่อน แต่ถ้าบอกว่าเราไปทำทั้งรวมทั้งระบบก่อนก็ได้นะฮะ มันไม่ไม่ได้สำคัญตรงนั้นนะครับ ความถ้าตรงไหนมันค้างไว้แล้วก็ติดมันไว้อย่างนั้นก็ไม่เป็นปัญหานะครับ โอเคนะ โอ้เสียงเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เสียงหมาเห่าดังมาก ตอนนี้ก็เสียงตุ๊กแกนะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับคุยกันต่อไปเลยนะครับ คราวนี้ก็มีแรงนะครับ เสียดทานนะครับ ไปด้านขวาใช่ไหมครับ คิดแยกนะครับ เฉพาะดูเฉพาะมวล เอ็ม สอง เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่ามีเฉพาะแรงเสียดทานเท่านั้นที่ทำกับมวล เอ็ม สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้กฎนะครับ ข้อที่สองของนิวตันเนี่ยมาแทนค่าแรงนะครับ ของระบบนี้ก็คือแรงเสียดทานเท่านั้นนะครับ มวลก็คือมวล เอ็ม สอง นั่นเองนะครับ ความเร่งก็เนี่ยฮะเป็นความเร่งของ เอ็ม สอง นะฮะเราเพื่อให้เราชัวชัวนะครับ เราห้อย A ของ เอ็ม สอง เอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นความเร่งนะครับของมวล เอ็ม สอง นะครับ จะเท่ากับอะไรครับ F ส่วนด้วย เอ็ม สอง นะฮะ แล้วก็ทิ้งค้างไว้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนนะครับ คราวนี้คิดรวมนะครับคิดรวมทั้งระบบนะฮะ รวมระบบทั้งระบบนี่ก็คือทั้งหมดนี่เลยนะครับ รวมทั้งหมดนี่เลยอ่าโอเค คราวนี้ จากซิกมา F นะฮะเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ แรงที่กระทำกับระบบนี้ ก็คือมีแรงเดียวนะครับก็คือ ตัว F แรงผลักตัวนี้นะครับถามว่ามีแรงเสียดทานไหม ก็ต้องบอกว่าไม่มีนะครับ เพราะเขาบอกว่าพื้นใช่ไหมครับเห็นไหมฮะ พื้นไร้แรงความฝืดนะครับเห็นไหมฮะก็มีแต่แรง F ตัวนี้มวลก็คือ เอ็ม หนึ่ง ครับบวกกับ เอ็ม สอง ครับนะฮะ แบบนี้ แล้วเป็นไงครับ ความเร่งของทั้งระบบเนี่ย ที่จะทำให้เจ้าตัว มวล เอ็ม สอง ไม่ถลายตกไปเพราะนั้นมันก็ต้องมีความเร่งเท่ากันนะครับ ซึ่งก็คือเป็น F ส่วนด้วยอะไรครับ เอ็ม สอง ก็คือ เอา สมการที่หนึ่งมาแทนค่าเข้ามานะครับ เพราะนั้น ก็ตอบแล้วนะครับว่า ก็คือ แรงก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับ คูณกับแรงเสียดทานหารด้วยอะไรครับ เอ็ม สอง นะครับลักษณะนี้ เห็นไหมครับก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเกิดการสังเกตนะครับ ถ้าว่าใครยังไม่ตามไม่ทันนะครับข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อระดับกลางๆแล้วแหละนะครับก็อยากให้ย้อนกลับไปทำข้อที่ง่ายกว่านี้นะครับ ซึ่งก็จะเรียงลำดับไว้นะฮะจากง่ายไปยากนะครับ ตามไหนก็คือตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ